สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสุขูสุคน
เอาทูดยำลังไปอีนั่นเฮ้ยเจียว
สมอง
จะกินยังมันยังลืมให้เบิ่งเลย
ค่ายเขาปิวมา
ข้าก็จะปั่นเข่ายังลูก
มาม่า
งานเบิด
เอ้ยบ่แม่นบ่ผิด
ยำพี่น้องเอ้ย
ยำหมู
ยำปลาหมึก
บ่แม่นยำนะ ลวกปลาหมึกกับเสร็จแล้วเอาพริกโรย
น้ำพริกคุย
เออ
พริก
ก็สิว่ายำกับ หัวหอมคุย
อึดหอมบ่ตลาดน้อยก็บ่มา
สวัสดีพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อบ่ได้ว่าร้อยใหญ่ห้างเลยนะ
หอมบ่ทันได้ปลูก
กินเลยได้เนี่ย
กินแล้วสิบินกลับแล้วนี่
สิบินกลับแล้วบ่
สิบินกลับแล้ว เออจะบอกว่าขี้ฝุ่นยังเอาวะ
เขาชี้เขาคุณมันปิวเข้ามานี่
ลมตีออกมา
แม่มันทันได้ขึ้นมาเฮือน
ทำไมเตี้ย
มาเด้อพี่น้อง
เห็นเจ้าอยู่บ่
เห็นทางหลัง
เอา ยังมากินเลย ยังมาหน่อยเจ๊กมาลูก
เอาจาน
มา ใส่อยู่
ยำแรงที่บ่เจ้าน่ะ รอบแม่ <laughs> ภาพสโลว์ กำลังจะเอาเข้าปาก
โอ้แซ่บพี่น้องเลย
เฮิงแล้วบ่ได้กิน
จนลืมข้าวจนไง ล่าสุดจากเติงมาได้
โอเคข้าวเจสแลกแบ่งให้
จนลืม โลหนึ่งมาจะซื้อมา เท่าไหร่นะ
ร้อย
ร้อยหนึ่ง คือได้
มื้อหน้าแล้ว ซื้อมาฝากอีกเด้อ
ขอเงิน กินรสจาว่าจิ้มมันผิด จาว่าจิ้มแจ่วเฮ้ย ลวกมาม่าแล้วก็ลวกเส้นแล้วก็ เอาพริกโรยคนคนคนกินเฉย
สิว่ายำกับบ่แม่นบ่
พริกต้นข้าเจ้าเห็ดยำนี่เป็นขวดแก้วนะ
อันนั้นบ่
อืมแซ่บ
พริกยำบ่นะ แซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บ
บ่ได้เผ็ดดอก
เอานี่ร้อยส่วนเนาะ บุรีหนึ่งส่วน
อ้อแมงวันนี่สวย
แน่ๆ เอาแล้วใส่จี้เอาไปกัน
หึ
เอาบวงมาลิ้นจี้
ทำอะไรแหลกๆด้วยลูก เจ้าสินอนน้ำข่อยว่ามื้อแลง บ่เมื่อนะ
เนาะอยู่แต่เว้นผู้น้องงาน
บ่เมื่อกะยาเนาะนอนเบิ่งการ์ตูนกับข่อยข่อยสิพานอนอยู่นี่เลย นี่พานอนอยู่นี่เบิ่งการ์ตูนอยู่แต่พ้องแจ้งลูก ให้แม่เมื่อผู้เดียวเนาะ
ใจเพื่อนยัง
ใส่เสื้อล่อจะไม่แก้ออกอีกเลย คันว่า
มันเห็นยังนอกมันตอดนะคน
ต้องตอนสีไปอย่างว่าเอานะ
อืม
คันว่าแหวะแล้วคุบอยู่หันแล้ว
อืม
โอ้โอ้โอ้
เหยียบแป้นเรื่องบ่ แดดพี่น้องมื้อนะ โนระเบบ่ฮะโมระเบก็ พายุนะ คือสิไปวิทย์แต่แหละพี่น้องนะ
อืม
คันบ่โนระบือมา
มันก็เบ
<laughs> บัดนี้ คันมาลูกแม่ว่าบ่สร้างแล้ว
แล้ว
คือชีวิตแถวบ้านเฮาเลยล่ะเห็นหน้าแดดแจ่มนะ
เอาหามามันไปแล้วเหรอวะ เอาฟังข่าว
อืม
ถ้าลูกได้สิมาอีกบอกให้เด้อพี่น้อง
ยังจะลูกไม่เหรอวะ
อันพายุลูกใหม่สิมาก็คอมเมนต์ก็มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็สิเกี่ยวเขาละ อยากเกี่ยวเลย เขาเฮาเนี่ย มันก้อยแล้วกลายแค่ว่าสุก
ก็เลยหักพังพายุ
เฮาบ่อยากให้ พ้นห้ำว่าซั่นซะ คัน
มันบ่แซ่บ
พ้นห้ำเนี่ยเม็ดเขาเฮาเวลาเฮาสีมาเนี่ยจากเม็ดเขาสิเป็น สีดำสีแดงไปเลยเด้แบบว่าเขาสิบ่ขาว เฮาก็เลยอยากให้แบบ เขามันงามๆอะนะ ก้อยกับป้าให้ก้อยซะก่อนบ่เป็นหยังดอกห้ามคาต้นใครกว่า ห้ามตอน เฮาเป็นท่อน
จนกินชอบแดง <laughs> มันเผ็ด
ให้เบิ
เจ็ดมือไหมล่ะ
นั่งแล้วมื้อนะ
กินอะไรได้นี่ กินอะไรเด้อ เห็นไหม
แกงสะไก่ก็แซ่บได้แม่เลยเห็น
เอายาว มุก
ฮะ
เจ้ามักหมก
จือบ่ตอนไปเกี่ยวกับประคองนะ จุกอยแกงนะใส่ปลากระป๋องเลย เซตสามคนถึงหมอ
แซ่บได้เฮาแกงสะไก่ เฮาไปเฮ็ดเวียกมันเมื่อยบ่เฮาไป
อืม
ทำงานประคอง
เขาเจ้าแกงสุกินเนาะแซ่บแซ่บคือว่า
เจ้าแกงเจ้ากินคือว่าแซ่บ แกงแซ่บปลากระป๋องก็แซ่บ เอ้า
มุกเอา
เนาะหมก
มุกสไตล์นี่
อืม
พวกงามละมกใส่ไก่ ผมก็มัก
ตอน10 นาทีได้
จากอีก <laughs> จาก10 นาที
อยากกินกุ้งแช่น้ำปลา
กินเบิดแล้วบ่กุ้งนะ
ย่างกุ้งปลอมอยู่ตัวเดียว
ก็บ่ถามกินเนาะ ก็อยากก็ถามกิน น้ำปลาหมึกก็บ่จะขาด มาแล้ว
ต่อต่อแตก
คุณถูก
ชอบที่กันนะ
ปีจุ่มเฮาล่างรถนั่นรถเท่าไหร่ก็หมกเนาะ70บ่ ประมาณนี้เนาะ
ตาตา
60-70นี่แหละ
จอนไหนได้
ไปลูก
10ปี 10
ชั่วโมง
ที่ชื่อแต่
ปีขึ้นหลังบ่
2-3 ปีขึ้นหลัง
หกเจ็ดปี
ชื่อแต่ตัวน้อยมากิน เขาบอกตัวใหญ่นี่มา
5 ปี 5 ปี6 ปีแล้ว6 ปีแล้วเนาะตั้งแต่ปีเอากันมา
เดี๋ยวปีเลยติดอ่ะ
เออ6 ปีแล้ว
แม่ฮะเสียปี จะปีค่ะ
หาปี 2015มั้ง
อ่า อืม
ล่าเมื่อกันเลยพี่น้อง มันค่ำแล้วยันงุ่มมืดเมื่อกับหนูน้อย ยัน เบนหุ่ง
ลูกสาวยังคุ้มอยู่ญาติ
ง่วยก็คุ้มอยู่ว่าคำนะนะโตะคำนะนะโตะเดี๋ยว
โอ้เชื่อ
ย่านเพิ่นว่าย่านเชื้อเพิ่นว่าเมื่อนำทางเมื่อทะสอง อยากให้พ่อดาเมื่อนำ
แกเข้าเมื่อนำบ่ หญ้าก็นอนผู้เดียวแล้ว
เมื่อก่อนเด้อพี่น้อง ยามมันค่ำ โทรศัพท์ป้าอย่าพอน้องมิ้นมือนี่ น้อยบ๊ายบายปลาลุงบายปลาลุงเมื่อก่อนเด้อ เฮ็ดดีๆปลาลุงเมื่อก่อนเด้อ
ปลาลุงเมื่อกันเด้อ
ทุ
เราใส่มงกุฎทีนี้เฮ้ย
พ่อกันพู้นแหละเกี่ยวข้าวพู้นแหละบาดนี้
บาดเถอะ
เด้อเนาะ ปลาหนูน้อยห้าว
เนี่ยอะไรวะ
บ๊ายบาย
บ่สร้างง่ายจ้ะ
บ๊ายบาย
อย่า
เจ๊จะได้รู้
บ๊ายบายเมื่อเมื่อ
เจ๊จะเอาแล้ว ไหน
แล้วอยู่ท้องครับ
ถ้าบักบีมันบุกขาบเอาได้คือคน
บ่คาบแล้วบอกนี้เขาบอก กิติ
ตะกี้
ไม่กี้
โอ้ย ลืมของเล่นเด้อเอาแม่ของเล่นเจ้าน่ะ
ว้าวแล้ว
บ่าวเร็ว บายดีพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่เบิด แซ่บบ่เบิดมันหลายมันเฮ็ดหลาย
อยู่ เจ้าสิเมื่อแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้ย บ๊ายบาย
โอ้นะ
มื้อใดเจ้าสิมา
วันเสาร์
วันเสาร์กับมื้ออื่นนี่แหล้ว
มื้ออื่น
โดย
วันเสาร์นะ
โดย ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆหาเงินหาทองก็ให้สุขให้มัน ให้เฮงๆรวยๆให้ถูกหวย3ตัว4ตัวเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี